สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาเนาะค่ะ พามาดูผักกาด ผักกาดห่อ ชอบกินแบบนี้ค่ะ เนี่ยเขาจะห่อแบบนี้ค่ะ เป็นสีแดง เขียวแดงนะคะ ไม่รู้เขาจะห่อให้หรือเปล่า ก็เลยอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ มันเน่าเนาะค่ะ น้ำมันฝนมันตกเยอะแล้วค่ะ ผักกาดงามๆนะคะ อันนี้ก็ตะไคร้นะคะ ว่าจะเปลี่ยนกระถาง เอากระถางออกมาแล้วก็ แต่ว่าเอาดินใส่ลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ <coughs> มาถอนๆออกแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้หรือยังไงค่อยดูก่อนวันจันทร์ ตะไคร้ก็กำลังงาม อันนี้ก็ผักขมฝรั่งเด้อค่ะเด้อนี่ ผักขมฝรั่ง ปลูกไว้กับผักกาดผักคะน้าฝรั่งนะคะนี่ ผักขมฝรั่งผักคะน้าฝรั่งผักกาดเครสค่ะ เนาะกินได้ เดี๋ยวจะพาไปดูตำลึงเนาะค่ะ เห็นหลายๆคนเห็นน้องเยาบอกว่ายอดตำลึงฝรั่งเนาะค่ะ แปลกๆมากเลยค่ะ ยอดตำลึงฝรั่ง ไปดูกันจ้ะ ต้นกระเทียมป่าปีนี้เม็ดบ่ค่อยหลาย เอ้ยเสียดายเด้ปีนี้ เม็ดบ่ค่อยหลาย อันนี้ค่ะผักคะน้าจ้ะผักคะน้าฝรั่งใบหงิกค่ะ อันนี้คะน้าไทย <coughs> นี่ก็ดอกลาเวนเดอร์ นี่ก็ต้นสมฝรั่งค่ะต้นเอาดื่มน้ำชาทำน้ำชาเนาะค่ะ ไปจ้ะ จะพาไปดูต้นตำลึงฝรั่งคล้ายๆของเมืองไทยเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวฝนจะมาตกมาใส่หัวกันไปก่อน ว้าว ดอกลิลลี่ ยังสวยอยู่ บานอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย สวยๆจ้ะ โยฮันเนสเบียร์เลนโอ้ปีนี้จะได้กินไหมล่ะ ได้กินอยู่หน่อยนึง จะทันนกหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ย นกกระสา ดอกเขาจะหอมๆเด้อกลิ่นเหมือนใบเลยจ้ะ ดอกโรสมาริน เขาจะหอมเหมือนใบเลยค่ะ ดอกเขา เนี่ยสงสัยมากเลย มันกินได้ไหมบางคนก็ว่า กินไม่ได้คล้ายยาตั๊กแตนไม่ใช่เนาะค่ะ เนี่ย ดอกเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นบ่คะเนี่ย เนี่ยดอกเขาจะเป็นแบบเนี้ย กินได้บ่ได้ก็แนะนำนะแต่เด้อดอกสีชมพูม่วงๆอะค่ะ นี่ค่ะ ยอดงามมาก นี่ ยอดตำลึงฝรั่งอันนี้ยังคิดว่าเออใช่ยังที่น้องเยาไปเก็บก็ว่า เห็นมีพี่อะไร บอกว่าตำลึงอันนี้ก็เหมือนตำลึงบ้านเราเลยค่ะเพื่อนเห็นไหม ใบก็จะเหมือนกันยอด <coughs> เหมือนกันเลยค่ะเขาก็จะเป็นขนๆหน่อยเนาะ แต่ตำลึงไทยเป็นขนหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะตำลึงเนาะค่ะตำลึงฝรั่งอันนี้แบบนี้เราเคยเก็บกินอยู่ค่ะอันนี้ตำลึงแต่อีกตำลึงชนิดนี้ที่น้องเยาไปเก็บอะ เราไม่เคยกินเนาะค่ะ เนี่ย ให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะตำลึงฝรั่งของอยู่ที่เยอรมันเนาะค่ะ เห็นคนไทยพากินเนี่ยแหละอันนี้แหละเราเคยกินอยู่จ้ะ เก็บมาต้มลวกใส่เกลือ เนาะค่ะ นี่ค่ะตำลึงฝรั่งอันนี้ก็จะแม่นอันนี้ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆตำลึงไทยเลยอันที่น้องเยาเก็บบอกว่าตำลึงฝรั่ง มันจะไม่เหมือนเลยค่ะเพื่อนๆเนาะแต่มันก็อาจจะกินได้เนาะ อันนี้ก็ กระเทียมป่าจ้ะ ดอกกระเทียมป่า มันก็รวงเต็มอยู่นี่แหละค่ะในสวนนี่แหละค่ะดีแล้วล่ะ เนาะ เคยเอาผักเสี้ยนมาปลูกนะ แต่ไม่เห็นสักต้นเลยไม่รอดมั้ง อ๋อนี่ไงต้นเล็กๆอ่ะ มันไม่ดีดินมันแน่นจ้ะดินเป็นกรวดเนี่ยค่ะ ต้นผักเสี้ยนฝรั่งที่ออกดอกขาวๆอ่ะ <laughs> ต้นเล็กมากเห็นไหมปลายนิ้วชี้ มันบ่เยอะนะคะเนี่ย เบี้ยเล็กๆเขากำลังงอกเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเนาะค่ะเนี่ยโอ้ยใบก็มาบัง นี่ค่ะมันไม่ใหญ่หรอกค่ะเพราะว่า ผักอย่างอื่นมันมาถมหมดเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยอันนี้ก็แม่นละมั้งต้นฝรั่งไอ้ต้น ผักเสียนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ค่ะนี่ผักเสียนฝรั่งเนี่ยค่ะ ต้นเล็กมาก <laughs> โอ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะต้นตำลึงฝรั่งอันเนี้ย มันจะเหมือนกันมันจะมีแบบเป็นมือเป็นยอด เถาวัลย์เกี่ยวก็ ต้นอย่างอื่นอย่างเงี้ยเราเก็บกินอยู่ค่ะแต่อันเหมือนน้องเยาอะ เราไม่เคยกินเนาะค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย น้องเยาเพิ่นว่าอันตำลึงฝรั่งแม่นบ่ เนี่ยค่ะ เราคิดว่าไม่ใช่นะ เนี่ย ชุนๆยังไงไม่รู้เนี่ยค่ะใช่ไหม <laughs> เนี่ยไม่ใช่เลยคิดกันทั้งหลาย เหนื่อย <laughs> ลมแรงมาก เดี๋ยวฝนนะก็ครึ้ม นี่ค่ะ เนี่ยตำลึงแน่นอนเลยใช่ไหมเพื่อนๆถ้าเขามารับชมก็ บอกเลยเด้อค่ะเด้อเนี่ยตำลึงนี่เลยหน้าตาแบบนี้เรากินอยู่ แล้วแต่คนชอบหรือว่าเนาะ ถ้ามันกินได้ก็กินไปค่ะมันไม่อันตรายเนาะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเราก็มาถ่ายให้ดูค่ะเนาะนี่ค่ะ ตำลึงเนาะค่ะตำลึงของฝรั่งอันแบบนี้เรากินอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วค่ะ ภูมิแพ้ อุ้ย ต้นอันนี้ก็แก้อักเสบค่ะ สำหรับผู้หญิงเราที่ว่า อักเสบช่องคลอดไม่สะอาดหรือว่า ช่องคลอด ยังไงเราบอกไม่ถูกเนาะค่ะ แกอักเสบได้แกเขาเอาไปทำลูกอมเนาะค่ะทำต้มน้ำชาดื่มก็ได้เขาจะออกรสขมเนาะค่ะ ดีมากสำหรับคนกินขมไม่ได้ก็ หยอดหนึ่งสองสามใบประมาณนี้ค่ะเนาะเนี่ย งามมากเลย ปลูกหลายปีแล้วค่ะ เขาแผ่ออกอันนี้ก็ต้น กระเทียมปลาละค่ะ <laughs> เขาก็แตก เม็ดร่วงตรงไหนเขาก็งอกตรงนั้นเนาะเนี่ย งามมากเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม เขาแตกยอดแตกพุ่มออก นี่ค่ะนี่ก็กิ่งเขาตายเนาะ นี่ก็แม็กกี้ค่ะต้นแม็กกี้ที่เอาไปทำแม็กกี้นะคะ ต้นตังโอฝรั่งล่ะค่ะเนี่ยหอมมาก เราไม่ได้ปลูกเองเนาะ พ่อใหญ่เพื่อนปลูกไว้ อันนี้คะน้ามั้งกะ <laughs> ดูคะน้าจัน <laughs> เหลือตอโต เห็นไหมเขาก็จะออกดอก ก็จะเก็บไว้ นี่ค่ะมาทักทาย สวนธรรมชาติลกจน โรสมารินนะคะดอกเขาจะกินเหมือนใบเลยค่ะเนาะ มีเพื่อนพี่คนนึงถามเนาะค่ะประมาณนี้ รกมากเลยค่ะสวนดู เมื่อก่อนแถวนี้ไม่ค่อยรกประมาณนี้ไม่เคยรกเลยตรงนี้ แล้วนี่รกตึบเลยตั้งแต่เป็นภูมิแพ้มาไม่ทำปีนี้แหละ คอยดูก่อน นี่ค่ะเด้อนี่ใครบอกว่าคล้ายๆเหมือนผักตำลึงบ้านเราก็คอมเมนต์ได้นะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะเนาะ ไปชมธรรมชาติไป เนาะค่ะ นี่ ดอกไม้สวยๆนะคะดอกคะน้าฝรั่งนะคะ เราก็จะปล่อยเข้าไปให้เม็ดเขาหลวงเนาะค่ะ เห็นไหมสวยๆจ้ะในสวนก็มีดอกไม้นะคะ ดอกบิลีฟนะดอกลักนะ สีม่วงสีชมพูค่ะในต้นเดียว สวยมากโอเคขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะวันนี้วันที่23พฤษภาคมแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณที่เขามารับชมและเขามาคอมเมนต์นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย